สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอดมินก็มาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley-Davidson Fat Bob ค่ะสำหรับสเปคของเขาเป็นรถปี 2020 ค่ะลูกค้า เป็นตัวประกอบไทยสเปค MLY เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114Cubic นะคะ 1868cc ค่ะ คันนี้เป็นสีดำด้าน Black Denim นะคะสำหรับเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 5,928 ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley-Davidson Fat Bob แต่ง Club Style คันนี้นะคะลูกค้าสำหรับของแต่งค่ะ อย่างแรกก็จะมาพร้อมกับ Choco Vance & Hines นะคะ เสียงที่เราได้ยินกันไปเมื่อครู่ก็ลั่นใช้ได้เลยค่ะ กลองเป็นกลอง Stage 1จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ พักเท้าคนขับเป็นของ HD ค่ะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนนะคะก็เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันเบรกคันเกียร์เป็นของ HD ค่ะ ชุดโม่งเป็นของ Road Warrior นะคะลูกค้าชุดโม่งเท่มากๆเลยค่ะแอดมินชอบมากเลย ไม่เคยเห็นเลยนะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ แต่สวยเลยค่ะลูกค้าสำหรับ Fat Bob จะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า LED แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้าน Black Denim ด้วยค่ะ ก็จะให้ความทันสมัยนะคะ สีดำด้านนะคะ เครื่อง 114 ฝาเดอร์บี้ 114 นะคะ คันนี้รถปี 20 ค่ะลูกค้า เลขเกียร์ 20 นะคะ พักเท้าคันเกียร์ค่ะ แล้วก็ใส่หัวเทียน Screaming Eagle นะคะสำหรับสีของเขาค่ะลูกค้าก็จะเป็นสีดำด้าน Black Denim นะคะ แล้วก็ตรงถังน้ำมันจะมีคำว่า Harley Davidson ตรงนี้จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกันค่ะลูกค้าสวยงามมากๆเลยแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมของ HD นะคะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมคันนี้รถใหม่มากค่ะ ให้ดูทุกจุดเลยนะคะ สวยงามค่ะ แอดมินถ่ายกลางแจ้งเลยนะคะ ลูกค้า สวยมากค่ะ สำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวมาลงให้เช่นเดิมนะคะลูกค้าที่สนใจ Harley-Davidson Fat Bob 114Cubic สีดำด้าน Black Denim คันนี้นะคะ สามารถทัก inbox หรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ